สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แพงเบิร์ดสิคือเอ้ยเอ้าเอ้า เออตัวบักหำมาเพื่อนแล้วบ่หรือวะเออตัวบักหำลูกเศร้าแล้ว บักหำลูกเศร้าแล้ว สบายดีป้าลุงบักหำเลยเร็ว สบายดีป้าลุงเร็วเร็วโดยทูทูดูลูกทู ทูดูเออเออเอ้ยฝืนคือยังนี่มาอยู่เพื่อนเจ้าของ ไอ้เข็มน่ะยังบ่ได้ถอดเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ เข็มน่ะยังอยู่ในมือหั่นเข็มยางก็ให้ หมอให้ไปใส่ยาอีกมื้ออื่นว่าซั่น จักสิได้ไปหรือบ่ดอกพังเบิ่งคันลูกเศร้าเลยก็สิบ่ได้ไป เนาะ ถ้ามันเศร้าไข้ซะหยังก็สิบ่ได้ไป อืม อืมอืมเอ้ยมาทำระวังตกได้ลูกระวังล้มไหน ระวังล้มไหน ระวังล้มไหน ย่างจนซี ไปนอนห้องหมอคืนหนึ่ง มาเด้ออลาดเด้อเจ้าเด้ออลาดก็สบายมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง <laughs>
ไปดิพี่น้อง
แม่เพิ่นกำลังตำหมักถั่วคือมาเฮ็ดที่ยาแท้อันนี้
ตำบักถั่ว จับมันหักรุดออกไปบ่เห็น ตำบักถั่วแล้วนะ
กลับมาคึกคักคึกคืนอีก คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ ไปนอนอยู่ห้องหมอคืนหนึ่ง
คือ
น้ำก็บ่ได้อาบเหนียวตนเหนียวโตเหม็นกับพ่อเหม็นอีก อันนี้ว่าความจริงพี่น้องเอ้ย ต้องขออภัย <laughs> เหม็นเหือเหม็นเหือเหม็นไข่
เพราะว่า ไปนะบ่ได้เตรียมหยังเลย เนาะ
แม่น
เอาไปอันคลินิกเด้คิดว่าจะบ่ได้นอนไปกวดไปหยังแล้วเลยคิดว่าเขาจะยาให้กินด้วย
ตำแล้วหรอบ่เนี่ย
แล้วเลยเด้
โอ้มีใส่น้ำพี่น้องเอ้ย
เพื่อ
ว่าอย่างไรว่าต่อโลดสิมาหั่นใส่ก่อน ใส่มันต้องกินตอนร้อนๆได้กินน่ะนะบ่แซ่บได้ ใส่ย่างพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่ของแซ่บๆบ่นี่ ย่างใส่ใหม่ๆแล้วว่ากินอยู่นี่ย่างใส่นี่
กินบ่ได้คนเลยบอกเขา
เอาลงมือลงมือพี่น้องเอ้ย ปิ้งปีกไก่ จะคนบ่คน มันฮ้อนแล้วก็จับใส่โลด
ยังเตอะบากยังอยากนะแม่อยู่ดิ มาเพื่อนกินข้าวถ้วยหนึ่ง ฮะ กินข้าวต้มเบิดถ้วยหนึ่งเอาต้มข้าวให้กิน เพราะว่าอยู่ โรงหมอน่ะ ไปซื้อข้าวเหนียวกับปิ้งไก่มาให้กินกินหน่อยหนึ่ง กินบ่หลาย กินบ่หลายคือข้าวต้มมาก็เลยต้มให้กิน ไปโรงหมอมันต้องได้กินข้าวแบบนั้นแหละข้าวผัดก็กินได้หน่อย
ของหวานกินเบิดถ้วยหนึ่งพุ่น
หิว เด้อพี่น้องเด้อ สุดแต่มือว่านนะ ยังบ่ได้อาบน้ำ
แม่งคักเลยเจ้าครับ
เว้ย คอยนะอาบเด้อเมื่อวานเนี่ยนะ อาบน้ำบ่าย 2 โมง เจ้ามันจะมาบ่ได้อาบเลย
กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
ต้มไข่
ทอดไข่ ตำบักถั่ว ข้าว
เบิดมื้อ
ตอนเช้าก็ต้มไข่
ตอนเช้าต้มตอนเพลทอด
กับปิ้ง
ปิ้ง ขาเป็ดบ่ มียังไง
จ้ะ
น่ะไม่ใช่หน้าที่กินอย่างเดียว แต่เรายังให้กินกิน น่ะ สนใจแบบตบหัว เลือดออกตลอดแล้วบัดนี้ คืนก็หายอยู่เบิดคืน หาย เปลี่ยนที่นอนอะไรก็ไปตกย่านในกับปานนั้นเนาะอยู่ในห้องแบบนั้นน่ะตกย่าน
ยังมาหันอยากลงบ่
มันเหนียว
เป็นไงฮะ เอา อันนี้เขาออกเองบ่ได้หรอกเนาะก็ต้องให้หมอออกให้ อันนี้ ฮะ
เอาเองก็ได้เป็นหยัง
อย่าเลือดมันออกหลาย
เอาเว้ย ไปเอาสำลงสำลีมาอยู่
ทำดีนะใช่ แต่ไปซื้ออร่อยหน่อยๆดิ
อืม
กุ้งแห้งเนาะ
อืม
แตกต่างกันเมื่อคืนเนาะ
สำลี ที่เขามีแอลกอฮอล์นำน่ะ สำลีแบบสำเร็จน่ะใส่แอลกอฮอล์นำ
ก็ มันจะมีอยู่หันขยะ ดึงสายน้ำเกลือขึ้นกับเธอหนึ่งมาขึ้น เลือดจนเต็มบนนอน กูซื้อมอดึงอ่ะก็เลือดก็คือว่าไรวายแท้ เรื่องเยอะ บอกทำลูก
เขาระเบิด
เอาดิฮะ เขาเบิดเลย
เอา
นี่นี่
ยังออกมายังลูกบังคับยังออกมาให้ยัง
บ่อย่าออกอย่าออก
เบิ้ง จะน้อยยังออกลูกจะน้อยออก
เอานี่นี่ ฮะ
จะน้อยยังออกมากินข้าวก่อน
เดี๋ยว ฮะ เอาอีกแล้ว บอกอีกแล้ว
จะน้อยยังออก กินข้าวก่อน
เอามา มาหาแม่ใช่ไหม มาหาแม่ มา มาสิ พอเรามือพอเรามือ มาเด้อ
บ่อยากให้เจ้าอุ้ม
ตะลุกไปนะไป
ไปหมอลำ
ไป ออกไป
เบิ้งมั้ง
ขาลูกข่อย
อืม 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 อืม
นี่นี่ยกเขานี่ นี่ อันนี้ คำใหญ่โพด แบบเหนียวเหรอ
ไปทางไหนไปเนี่ย
เยอะอยู่นะ
สิมาเล่นในนี่นะ ยับออกมา ยาวเลยบ่วะ
น่ะ แน่
ป่ายังตายยังหิวนอนอยู่บ่
โอ้ยเดี๋ยวคงยังได้นอน ใครอยู่เขาได้ เมื่อคืนเลี้ยวมึงท้องทำเถื่อยังนอนใส่
ลาพระจากพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ อยู่ดีมีแห้งเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยน้องไว้พอใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดีพี่น้องสบายดี สบายดีครับ